ต้นไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ เขาเรียกว่าต้นตะแบกนะครับ ทำไมถึงเรียกต้นตะแบก <laughs> โอ้เจาะลึกซะเหลือเกิน ก็มันน่าจะแบกแบบเข้าไปทำแบบเสาทำคานแล้วแบบมันคงจะแบกรับน้ำหนักได้ดี ก็เลยเรียกต้นตะแบก <laughs> ผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับ ต้นตะแบกนี่ผมเคยทำคลิปแล้วคลิปยาวอ่ะพี่น้องลองย้อนดูหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ต้นตะแบกนะครับ เป็นไม้ล้อมราคาแพงเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าตะแบกเนี่ยดอกมันสวย พอถึงหน้าแล้งเนี่ยใบมันร่วงหมดออกดอกสีม่วงสวย ที่เขาไปแต่งเป็นเพลงตะแบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ชื่นชมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้รับความนิยมแล้วก็ถือว่าเป็นเนื้อไม้เป็นไม้ที่ดีนะครับ ต้นตะแบก ทำไมถึงมาถ่ายพี่น้องดู เพราะว่าต้นตะแบกที่ มันเป็นกอแบบนี้มันไม่ค่อยได้เห็น ก็เลยอยากแบ่งปันให้พี่น้องได้เห็น <laughs> ส่วนมากมันจะขึ้นเป็นต้นเดียวๆใช่ไหมต้นใหญ่ๆสูงๆอยู่กลางป่านะครับ แต่เป็นกอแบบนี้ไม่ค่อยมี พอดีผมเห็นแบบมันแปลกดีนะครับ เนี่ยถ้าล้อมไปขายทั้งกอเลยนะ เป็นกอแบบนี้โอ้ย เป็นแสน <laughs> แพงนะเนี่ยนะครับ มันสวยด้วยเนี่ยโอ้ยลายต้นสวยมากเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยสวย นี่คือตะแบก